안녕하세요. BLACKPINK의 제니입니다.
네, 안녕하세요. BLACKPINK의 리사입니다.
네, 안녕하세요. BLACKPINK의 지수입니다.
네, 안녕하세요. BLACKPINK의 로제입니다. 안녕하세요. BLACKPINK입니다. BLACKPINK 되겠습니다. 감사합니다.
우리 엄마 매일 내게 말했어. 언제나 남자 조심하라고. 사랑은 마치 불장난 같아서
안녕하세요. BLACKPINK입니다.
You with that 뚜루뚜루뚜. Ah yeah, ah yeah. Hit you with that 뚜루뚜루뚜. Ah yeah, ah yeah. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Ram-pa-pam-pa-pam-pa-pa. Let's kill this love. Ram-pa-pam-pa-pam-pa-pa.
BLACKPINK คือวงเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปค่ะ มีสมาชิก 4 คนคือเจนนี่ ลิซ่า โรเซ่ แล้วก็จีซู มาจากค่าย YG Entertainment ค่ะ
สี่คนนี้คือสี่สไตล์เลย เรารู้สึกว่าแบบแต่ละคนมีเอกลักษณ์ของตัวเองชัดเจน
ก็เป็นวงที่แบบว่าประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาแบบไม่กี่ปีสามารถได้ไปในระดับโลกได้
แล้วก็ความพิเศษของมันเนี่ยก็คือ ค่ายเนี่ยไม่ได้เดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปมานานถึง 7 ปี แล้วพอแบบได้ ปล่อยข่าวมาว่าจะมีเกิร์ลกรุ๊ปนะคนก็เลยติดตามรอค่ะตั้งแต่ปี 2012 แล้วพอ 2016 เนี่ยก็ได้มีการเดบิวต์อย่างจริงจังว่าจะมีการเปิดตัววงเกิร์ลกรุ๊ปที่ชื่อ BLACKPINK ค่ะ
เจนนี่ค่ะ ก็เจนนี่เป็น main rap main ร้อง แล้วก็เป็นคนที่แบบมีเซ็กแอ p พีลสูง แล้วก็มีชื่อใน วงการของแฟนคลับก็คือแบบยายเกี๊ยวอะไรแบบนี้ ก็สำหรับเพลงโซโล่ก็เป็นเจนนี่คนเดียวที่แบบไม่ได้มีสมาชิกคนอื่นๆ ร่วมด้วย ก็เลยทำเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของหลายๆ คนว่าทำไมคนอื่นถึงแบบไม่มีบ้างเป็นลูกรักหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ชอบโรเซ่มากที่สุด เพราะว่า สวยมากๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออแบบความมีความเป็นฝรั่งแต่ก็ยังมีความเป็นเอเชียอยู่ด้วยเหมือนกันแล้วก็ลายเต้นสวยแล้วก็โรเซ่เนี่ยเป็น main vocal ก็คือเป็นแบบเป็นร้องนำแล้วก็รู้สึกเออเสียงเขาแบบ เพราะมากๆจับใจ
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world that I'm coming.
เราชอบ จีซูอะครับ เรารู้สึกว่า เขา สวย หน้าตาดีแล้วก็อาจจะมีความสามารถคือหลายคนอาจจะมองว่าเขาเป็นแบบแค่หน้าตาของวงอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า เขาก็มีพัฒนาการที่ดี มีความสามารถมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ความพยายามที่สูงอะไรเงี้ยครับ
ส่วนตัวชอบลิซ่าค่ะ อย่างแรกเลยด้วยความที่เขาเป็นคนไทยเนาะก็ relate กับเราได้ง่าย แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาใกล้ชิดกับเรา แล้วก็มันเหมือนเป็นความภาคภูมิใจเล็กๆ เหมือนคนใกล้ตัวของเราประสบความสำเร็จเนาะทั้งที่ความจริงเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราหรอก
เขาแบบว่าเป็นไอดอลใน แบบหลายเรื่องหลายๆเรื่องสำหรับเราเออใช่อย่างเช่นเรื่องการเต้นอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ใช่ไหมคะว่าเขาเต้นเก่งมากอะไรเงี้ยแล้วก็มีหุ่นที่ดีมากมากๆหน้าสวยแบบหน้าเป๊ะมากเราก็เลยเอออยากเป็นแบบเขาอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าดังมากๆดังไประดับโลกคือเชื่อว่าเวลาเปิดเพลง BLACKPINK ให้คนอื่นฟังอะยังไงทุกคนก็จะต้องรู้ว่าเออเนี่ย BLACKPINK
เรารู้สึกว่าเขาดังแบบ เป็น phenomenal ของโลกไปแล้วครับคือเขาได้ไปเล่นโคเชล่าอเมริกาอย่างเงี้ยมันเป็นเทศกาลดนตรีที่ใหญ่แบบใหญ่มากอะไรเงี้ย
Blackpink in your area. Yeah.
มันเป็นความบังเอิญด้วยแหละที่ว่าทั้ง 4 สาวเนี่ยมี character ที่ต่างกัน แล้วก็ได้รับ แบรนด์แต่ละแบรนด์ที่เข้ามา collab กับตัวเองเนี่ยได้อย่างเหมาะสมอย่างลงตัว
ก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่าเจนนี่เหมาะกับแบรนด์ Chanel มากพอพูดถึงเจนนี่ก็ต้องแบบนึกถึงแบบ Chanel เป็นอย่างแรกแบบเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยภาพลักษณ์ของแบรนด์กับตัวเจนนี่มันคล้ายๆกันมันก็เลยทำให้ สามารถไปด้วยกันได้
โรเซ่ทำงานกับแบรนด์อีฟโรแลงใช่ไหมเชื่อเหมาะเพราะว่าแบรนด์ของอีฟโรแลงเนี่ยมันเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสซึ่ง เจ้าของอ่ะหรือเจ้าของแบรนด์ก็คืออีฟโรแลงเนี่ยเขามีความแบบชอบในด้านของเอเชียแต่ว่าเป็นเอเชียที่ผสมผสานกับความยุโรปก็เลยรู้สึกว่าไม่ผิดเลยที่โรเซ่ที่จะแบบเป็น brand ambassador ผู้หญิงคนแรกของอีฟโรแลงนั่นเองนะ
ลิซ่าใช่ไหมคะลิซ่าเป็น ambassador ของแบรนด์ Celine เหมาะมากเลยค่ะเพราะว่าเขามีหุ่นที่ดีมากเลยใช่ไหมคะมันเหมือนแบบว่า ไม้แขวนเสื้อดีอะค่ะใส่อะไรก็คือสวยไปหมดอะไรเงี้ย
ถ้าพูดถึง Dior ถ้าไม่ใช่จีซูก็นึกไม่ออกว่าจะเป็นใครนะ อย่างที่ทุกคนนึกถึงอย่างแรกก็คงเป็นหน้าตา เพราะเขาเป็น visual ของวง ด้วยภาพลักษณ์ของ Dior ที่มีความเป็นคุณหนูหน่อยๆ เรียบร้อยแพงๆอะไรเงี้ย เราว่าเขาเหมาะมากนะ ด้วย character ตัวเขาที่แตกต่างจากคนอื่น ดูให้ความเป็นผู้ใหญ่เหมือนกับที่จีซูเป็นพี่ใหญ่ของวง ในความรู้สึกเราเขาเป็นศิลปินแบบ world class ไปแล้วอะซึ่งเขาก็ สมควรที่จะได้รับอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะ
สินค้าอื่นก็ต้องจ้างงาน BLACKPINK เพราะว่า BLACKPINK พอไป present อะไรมันก็จะโด่งดังเพราะว่ากลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มแบบแฟนคลับมันเยอะอยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นสินค้าที่เราใช้มันเป็นประจำอย่างเช่นตัว KBank เนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราอยากได้บัตรของแต่ละคนเข้ามาครอบครองทั้งที่บัตรเอาจริงๆบัตรทั่วไปมันก็ใช้ได้แหละใช่ไหมแต่พอมีรูปศิลปินที่เราชอบอ่ะมันก็เหมือนเป็นการ support ทางหนึ่งที่เราสามารถช่วยเขาได้
ก็ถ้าเอาในเฉพาะ Moonshot ก็คือมันเป็นแบรนด์ของเกาหลีที่สำหรับส่วนตัวเราก็สนใจอยู่แล้วแต่ว่ามันก็อาจจะแบบในการซื้อเราก็แบบเออไว้ค่อยซื้อดีกว่าอะไรแบบนี้เราแบบแล้วราคามันก็สูงกว่าตอนนี้ด้วยแบบอาจจะต้อง pre-order มาจากเกาหลีมันก็ต้องรอนานอะไรอย่างนี้แต่พอแบบลิซ่าได้เข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ Moonshot ก็เหมือนแบบว่าเขาได้เข้ามาเป็นมีอิทธิพลในตัวของเรามากขึ้นทำให้การตัดสินใจซื้อในตัวเนี้ยมันเร็วขึ้น
BLACKPINK ก็เปรียบเสมือนกับเพื่อนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเวลาเราแบบเบื่อเราเหงาเราก็จะมีเพื่อนคนนี้เปิดเหมือนแบบเหมือน เบื่อก็ฟังเพลงของเขาก็ช่วย heal หรือแบบดูคลิปต่างๆก็รู้สึกว่า BLACKPINK ก็คือเพื่อนคนหนึ่ง
ส่วนตัวเราเปรียบเหมือนเป็นครูค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าแฟนคลับหลายคนเนี่ย อาจจะมาเห็นตอนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วแหละ แต่ว่า ก็มีอีกหลายคนที่เห็นเขาตั้งแต่เริ่มเป็น trainee การที่เข้าไปในบริษัทที่ใหญ่มาก การที่ ลิซ่าเป็นคนไทยคนเดียว การที่แต่ละคน ต่อให้เป็นคนอีก3คนเป็นคนเกาหลีเหมือนกัน แต่ว่าก็มาจากต่างประเทศที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ต้องเข้าไปฝึก ต้องเข้าไปพัฒนาตัวเอง ต้อง โดยที่แต่ละคนไม่รู้เลยว่าอนาคตตัวเองจะเป็นยังไง แต่ละคนจะได้เดบิวต์หรือเปล่า ก็คือเหมือนเขาก็ได้สอนเราไปในตัวว่า แต่ละวันเราควรที่จะพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพื่อเป็น the best version ของตัวเองค่ะ แล้วก็รู้จักที่จะไม่ยอมแพ้
ก็เป็นต้นไม้ละกันต้นไม้ที่แบบว่าเราค่อยๆดูมันเจริญเติบโตขึ้นไปแบบให้มันมีรากฐานที่มันแข็งแรงแบบอยู่ยืนยาวเป็นแบบ100 ปีอะไรแบบนี้เลย
เราว่าเขาเป็นแบบ วงกลุ่มผู้หญิงแบบ super girl ไปแล้วอะเขาเก่งแบบ เก่งมากเลยแบบ ร้องเต้นการใช้ชีวิตแบบเขาเก่งมากเลยอะ เราแบบ ยอมรับในตัวเขามากๆ
เราเปรียบเขาเป็นไอดอลนะคะไอดอลหลายๆเรื่องเลยแบบความสามารถการพัฒนาตัวเองการเต้นการร้องอะไรเงี้ยอยากเก่งแบบเขาค่ะ
지금 당장 많은 걸 바라는 게 아니야. 그저 내 곁에 stay with me.
난 더 바라는 게 없어. 이제 심장은 뛰긴 하는 건지 무감각해. 그래 사람들과의 억지스러운 한마디보다 너와의 어색한 침묵이 차라리 좋아.
So stay. 그게 어디가 될까 말야. 가끔 어둠이 올 때면 I'll be a fire. 거짓 같은 세상 속 유일한 truth is you. Here's a letter from me to you. 널 닮은 듯한 슬픈 멜로디 이렇게 날 울리는데.